สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการทำนายดวงนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ออกมาช้ากว่าชาวบ้านเขานิดนึงเนาะด้วยภารกิจอะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ แต่เป็นการทำนายภาพรวมใหญ่ๆกว้างๆนะ ดูจากดาวใหญ่ๆเป็นหลักเนาะ ก็ถ้ารายละเอียดเดี๋ยวเราต้องมาดูคลิปประจำเดือนแต่ละเดือนอีกทีนะ อ่าโอเค ภาพรวมใหญ่ๆ แล้วก็ลัคนาราศีแรกที่เราจะทำนายก็คือ ลัคนาราศีเมษ ชาวราศีเมษก็อย่างที่เรารู้กันเนาะ ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ สิบสาม เมษายนจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หรือเป็นผู้ที่ได้นำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาผูกดวงวางลัคนาแล้ว ได้เป็นชาวลัคนาราศีเมษนะ ราศีนี้เป็นราศีธาตุไฟ อ่า แล้วก็มีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัว จะมีบุคลิกที่ อ่า กล้าได้กล้าเสีย อ่า นะ กล้าคิดกล้าทำนิดนึง มุทะลุดุดันนะ อ่า แล้วก็เขาบอกราศีนี้เป็นราศีของนักบุกเบิก มีสัญลักษณ์ประจำราศีคือแกะตัวผู้นะคะ ภาพรวมในปี หกสี่ นี้ชาวลัคนาราศีเมษจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ดาวใหญ่ๆ ก็จะมาส่งผลในเรื่องของการเงินนะ มีทั้งได้ทั้งเสีย เราจะไม่พูดว่าเสียซะอย่างเดียว เนื่องจากดาวพระราหูที่มาอยู่ในเรือนการเงินได้เป็นราหูคนทรัพย์ของชาวราศีเมษนี้น่ะ มาจากเดือนลาภะ อืม ไอ้ไอ้ที่จะได้นะ ไอ้ที่จะได้เราพูดในแนวบวกก่อนละกัน หมายถึงว่า เป็นการ ชาวราศีเมษเนี่ยจะรู้สึกอยากทำนู่นทำนี่อยากลงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แล้วก็มีจังหวะโอกาสให้จับหลายๆด้านเนาะ ทีนี้ ชาวราศีเมษต้องปฏิบัติตัวยังไง คือตั้งต้องตั้งสตินิดนึงนะ เวลาเราจะทำอะไร คิดให้รอบคอบนิดนึง มันมีทั้งโอกาสได้และก็โอกาสเสีย เวลาเสียมันเสียง่ายๆเหมือนกันเนาะ เวลาราราหูคนทรัพย์เนี่ย เท่าที่มีสถิติที่ทำนายดวงมานะ ส่วนใหญ่ก็จะออกแนวนี้ แต่โชคลาภมีไหมมี มีแต่บางทีมันมันมีมาแล้ว มันออกเร็วเหลือเกินนะ ถ้าเราไม่เกิดไม่ได้รู้ดวง ไม่ได้วางแผนอะไรล่วงหน้านะ ต่อให้บางทีวางแผนสุดๆแล้วนะ มันก็ยังมีเหตุให้ต้องจ่าย บางทีมันจ่ายไม่รู้จ่ายไปกับเรื่องอะไร เวลาราหูคนทรัพย์มันจะเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ให้ชาวราศีเมษระมัดระวังในเรื่องค่าใช้จ่ายด้วย วางแผนให้ดีนะคะ อันนี้ต้องเตือนกันเลยนะ เพราะราหูอยู่ตรงนี้ปีครึ่งเลย อยู่ทั้งปี หกสี่ เลย เอาเป็นว่าอย่างนั้นเลยนะ เพราะราหูเขาจะไม่มีการเดินเร็วเดินหน้าถอยหลังเขาไปข้างหน้าอย่างเดียว แต่เขาเป็นราศีที่ เวลาเดินหน้าของเขามันสวนทางกับชาวบ้านเนาะ จังหวะโอกาส ที่จะ ทำมาหารายได้ของชาวราศีเมษมีมากมายหลายด้านเหลือเกินในปี หกสี่ นี้นะแต่ให้ระมัดระวังสุขภาพด้วยกันแล้วกันเนื่องจากมีดาวมฤตยูยัง ทับลัคนาตัวเองอยู่นะยังไม่ย้ายไปไหนเลย ปี หกสี่ ก็ยังอยู่นี่อยู่นะคะแล้วก็ ในเรื่องของการทำงานก็เหมือนกันเห็นไหมจังหวะโอกาส และก็การงาน มาสัมพันธ์กับดวงของชาวราศีเมษงานเข้ามาหลายด้านเหลือเกินโอกาสเข้ามาทั้งนั้นนะคะทีนี้ชาวราศีเมษต้องบริหารจัดการชีวิต ดูแลในเรื่องของสุขภาพแล้วก็บริหารเวลาให้ดีให้มันสัมพันธ์ให้มันสมดุลกับตัวเองนะ อ่าอย่าอย่ามัวคิดแต่ว่าเอ้ยโอกาสเข้ามาต้องฉกฉวยอย่างเดียวต้องดูด้วยว่าอันไหนเหมาะสมชั่งน้ำหนักให้ดีก็แล้วกันเนาะเมื่อจังหวะบางทีมัน มันควรพักเราก็ต้องพักนะอย่าฝืนนะคะอืมเพราะบางทีมันเป็นอะไรขึ้นมากไปกว่านั้นมันก็จะไม่คุ้ม เนื่องจากดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนกัมมะกัมมะหมายถึงการงานก็จริง มันหมายถึงการกระทำของเราด้วย ถูกไหมคะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่วางแผนให้ดี คุณมีโอกาสเจ็บหนักป่วยหนักได้ด้วยเหมือนกันนะอันนี้ต้องระวังด้วยเนาะอืมบางทีปุ๊บปั๊บมันเป็นเลยนะเพราะเนื่องจากมฤตยูยังอยู่กับตัวเองไงปุ๊บปั๊บฉับพลันมันเกิดขึ้นเนี่ยแต่ถ้าเราระมัดระวัง ยังไงก็ ส่ง ผลไปในทางที่ดีเพราะเราได้เกิดการวางแผนไว้แล้ว แล้วก็ ในช่วง เดือนมีนานะปลายปลายมีนา รู้สึกจะยี่สิบเก้ามีนาหกสี่ไปจนถึงยี่สิบเก้า กันยาหกสี่เนี่ย มีดาวองค์หนึ่งที่จะให้คุณ สำหรับชาวราศีเมษก็คือดาวพระพฤหัสบดีนะ ก็ ช่วงนั้นชาว ราศีเมษหยิบจับอะไรก็รู้สึก มันจะดีไปหมดถูกไปหมดนะ แล้วก็ ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ ให้คุณนะช่วงนั้นดาวพฤหัสบดี เดินหน้าเร็วไปนิดนึงข้ามราศีไปอยู่ในเรือนลาภะของชาวราศีเมษนะก็ส่งผลให้ผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสดีๆให้ชาวราศีเมษนะมีสิ่งอะไรเกิดขึ้นก็มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือช่วงนั้นผู้ใหญ่ มีกำลังนะเพราะว่า ช่วง ที่เราไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็คือมกราถึงมีนานะก่อนยี่สิบเก้ามีนาเนี่ยมันก็ ดาวพฤหัสเนี่ยดาวแก่ผู้ใหญ่เนี่ย เขามีตำแหน่งเป็นนิจนะต่อให้อยู่เรือนการงานก็แล้วเถอะบางที อยากจะช่วยเหลืออะไรเราก็ไม่ไม่สามารถช่วยเราได้เต็มที่แต่ช่วงยี่สิบเก้ามีนาจนถึงยี่สิบเก้า กันยาเนี่ย ผู้ใหญ่สนับสนุนเต็มที่เป็นแบ็คหลังคอยสนับสนุนเราช่วยเหลือเรานะอืมแล้วก็ อยู่ในเรือนลาภะ ก็หมายถึง สิ่งดีๆเป็นลาภเป็นผลก็เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษด้วยนะใครชอบเสี่ยงชอบอะไร ก็ช่วงนั้นก็จะเป็นโอกาสจังหวะที่ดีๆนะแล้วก็มีดาวพระเสาร์ ตีโกนไปถึงดาวพระราหูด้วย โอกาสที่ได้มา ก็เป็นโอกาสใหญ่ๆโชคลาภที่ได้มาก็เป็นโชคลาภใหญ่ๆไม่เล็กนะ ทีนี้ เมื่อได้โชคลาภแล้ว นะก็ต้องหมั่นทำทานด้วยทำบุญด้วยกันแล้วกันเนาะเพราะเป็นดาวบาปเคราะห์ที่มาส่งผลให้ดวงเราได้โชคลาภตรงนี้นะบางทีมันอาจจะเป็นทุกขลาภได้เนาะอันนี้ก็ ทำบุญส่งเสริมบารมีให้ตัวเอง และให้มีโชคลาภยิ่งยิ่งขึ้นไปมันจะได้ มีตลอดนะแล้วก็ ต่อเนื่องนะสำหรับชาวราศีเมษ ก็จะโชคดีหลายๆด้านนะ แต่ว่า ก็จะติดแค่เรื่องงานที่มันหนักนะงานเยอะ แต่เราก็ต้องมองว่าเรายังมีโอกาสดีกว่าคนอื่นๆที่เขาไม่มีโอกาสแบบนี้บางที งานดีๆงานแบบเหมือน มันเป็นงานที่ต้องสร้างผลงานได้อะไรเงี้ยนะคนอื่นเขาแสวงหาแต่ชาวราศีเมษ ไม่ต้องแสวงหาเดี๋ยวมันเข้ามาเอง นะเป็นจังหวะเป็นปีที่ จะพิสูจน์ตัวเองนะมีหลายๆสิ่งหลายอย่างเข้ามาหลากหลาย ให้เราได้หยิบได้จับและได้พิสูจน์ตัวตัวตนของตัวเอง ได้แสดงศักยภาพที่มีในตัวตนเนาะอาจจะเป็นแก๊ปสั้นๆบางทีมันจะมีปลีกย่อยรายเดือนอันนั้นเรามาดูประจำเดือนกันอีกทีว่ามันมีดาวตรงไหนเพราะว่าเราพูดภาพรวมทั้งปีไม่ได้หมายความว่ามันจะดีทุกวันมันไม่ใช่นะอืมอันนี้เราพูดกว้างๆไว้ก่อนเนาะ อ่าแล้วก็ ในเรื่องการเงินต้องระมัดระวังนะชาวราศีเมษที่ที่อย่างที่บอกไปแล้วนะคะอืม ในเรื่องของคู่ครองคนรักอันนั้น คือต้องไปดูแต่ละเดือนนะเพราะ คู่ครองคนรักของชาวราศีเมษเป็นดาวพระศุกร์แต่มันมี จุดที่น่าคิดอีกอย่างหนึ่งคือ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวศุภเคราะห์เมื่อมาสัมพันธ์กับลัคนา ในมุมมองในในมุมใดก็ตามนะมันจะส่งผลให้เราได้ จังหวะที่ได้เจอคนดีๆนะ ชาวราศีเมษอาจจะเจอในเรื่องในในเหมือน คนที่ถูกใจนะสำหรับคนโสดนะอาจจะไปเจอในในรูปของการทำงานอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็ หรือผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำอาจจะมาแนวนั้นนะ แต่ทีนี้บางทีมันก็จะมีดาวจรแต่ละเดือนอันนั้นอันนั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกทีว่า แต่ละเดือนตรงไหนเด่นนะ แล้วก็ส่วนคนที่แต่งงานแล้วมีคู่ครองแล้วก็ บริหารเวลาหน่อยละกันเนาะบางทีทำงานมากไปจนไม่มีเวลาพักผ่อนไม่มีเวลาให้กับคนรักของเรานะ ไม่มีเวลาให้ครอบครอบครัวอันนี้แบ่งเวลาละกันสำหรับชาวราศีเมษเนาะ แล้วภาพรวมกว้างๆในเรื่องของสุขภาพยังไงก็ต้องระมัดระวังเวลามัน มันเจ็บมันป่วยมันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย มันเป็นรวดเร็วเหลือเกินที่เรา อืมแล้วไม่คาดคิดเนาะดาวมฤตยูที่ทับลัคนามันส่งผลมาในในแบบนั้น นะคะอืม สำหรับชาวราศีเมษในปีหกสี่นี่ค่อนข้างเป็นบวกนะเออเด่นในเรื่องของการงานทำงานการงานโชคลาภเนาะอืม แต่ก็เมื่อมีโชคลาภบริหารจัดการการเงินด้วยกันแล้วกันนะไม่งั้น กระเป๋าเรารั่วเนาะตรงนี้มันก็ยังมีอยู่ งั้นก็ภาพกว้างๆภาพรวมของชาวราศีเมษในปีหกสี่ก็คงจะขอทำนายกันแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาเจอคลิปประจำเดือนกันอีกทีเนาะให้ไปลงรายละเอียดตรงนั้นอีกทีกันแล้วกันสำหรับชาวราศีเมษเนาะ โอเคสำหรับชาวราศีเมษปีหกสี่ก็ขอให้ โชคดีทุกๆท่านขอบพระคุณที่ติดตามกันนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ